การแข่งขันโบว์ลิ่งคนพิการทางสายตาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 2 สมาคมกีฬาโบว์ลิ่งคนพิการไทยนำโดยคุณปุณิกา เพ็ญสุวรรณ นายกสมาคมกีฬาโบว์ลิ่งคนพิการไทย จัดงานแข่งขันโบว์ลิ่งคนพิการชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 2 ในวันที่ 25-27 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ สนามโบว์ลิ่ง บลูโอลิทึมแอนด์โบว์เมกาบางนา โดยได้รับเกียรติจากนายพิทักษ์พลขันธ์รองเลขาธิการมูลนิธิคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ร่วมด้วยดร.สุธน จิตต์มั่น นายกสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีมอบเหรียญรางวัลให้แก่ผู้ชนะประเภท B1 ผู้พิการทางสายตาแบบมองไม่เห็น ประเภท B2 ผู้พิการทางสายตาแบบเลือนลางมาก และประเภท B3 ผู้พิการทางสายตาแบบเลือนลางน้อย งานนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
สมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยโดยรวมแล้วเนี่ยรับผิดชอบดูแลอยู่กีฬาอยู่ 8 ชนิดกีฬาโบว์ลิ่งเป็นอีกชนิดกีฬาหนึ่งซึ่งวันนี้เท่าที่ผมมาดูเนี่ย มีนักกีฬาคนตาบอดให้ความสนใจเป็นอย่างมากเราเห็นว่าเอ๊ะอย่างนี้แสดงว่าเราสามารถที่จะ พัฒนาผลักดันให้ไปสู่ระดับนานาชาติได้ครับ
ครับ ผมกับนายกคลุกคลีอยู่กับ โบว์ลิ่งมานานพอสมควรตั้งแต่เป็นวุ้นนั่นแหละครับเราก็เคยร่วมงานกันหลายครั้งแล้วก็ เท่าที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับพัฒนาไปเยอะครับเฉพาะโบว์ลิ่งแล้วก็พยายามผลักดันนักกีฬาที่มันไม่ประสบความสำเร็จจากกีฬาอื่นของคนพิการนะที่มีร่างกายแข็งแรงอะลองไปเล่นเปลี่ยนชนิดกีฬาบางคนประสบความสำเร็จที่โบว์ลิ่งแล้วคาดว่า ในการแข่งขันพาราลิมปิกที่ ปารีสเนี่ยเรามีความหวังแล้วก็จะพยายามผมก็จะผลักดันนายกให้ เอาให้อย่างจริงจังเชื่อว่านักกีฬาเราจะประสบความสำเร็จ แม้แต่จะได้เข้าไปแข่งขันก็จริงเชื่อว่าจะได้เหรียญด้วยนะครับในพารา
จริงๆแล้วก่อนอื่นต้องสื่อมวลชนเนี่ยสำคัญมากที่จะต้องให้ความสนใจนะครับ สำคัญที่สุดคือปัจจัยในการพัฒนาคือเรื่องงบประมาณ การได้รับงบประมาณเนี่ยค่อนข้างที่จะกีฬาคนพิการทุกประเภท น้อยอยู่แล้ว แล้วก็การฝึกซ้อมก็ยาก ดังนั้นเนี่ยเราอยากจะให้สื่อมวลชนเนี่ยช่วยบอกไปที่ถ้าผู้มีอำนาจในการเงินกองทุนเนี่ยขอให้ความสำคัญกับ กีฬาคนพิการ ซึ่ง หลักการคือเราจะไม่ปล่อยใครทิ้งไว้ข้างหลัง แต่ขณะนี้กีฬาคนพิการจะตามไม่ทันอยู่แล้วนะครับ เรื่องงบประมาณเนี่ยก็ขอความกรุณาที่ให้เพียงพอแล้วก็ให้กว้างขวางทุกชนิดกีฬาของกีฬาคนพิการด้วยครับ
ก็ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะคณะกรรมการพาราลิมปิกนะคะแล้วก็ขอบคุณนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยแล้วก็นายกสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนในการจัดแข่งขันครั้งนี้ค่ะก็ภาพรวมแล้วก็ รู้สึกดีใจนะคะว่ามีนักกีฬา พิการทางด้านสายตาแขนขาเนี่ยมีความสนใจกีฬาโบว์ลิ่งคนพิการไทย เพราะว่ากีฬานี้ก็จะเข้าสู่พาราลิมปิกก็เลยจะให้ผู้ใหญ่ทุกท่านเนี่ยช่วยผลักดันกีฬานี้ให้ต่อไปอะค่ะเป้าหมายจากนี้ก็เตรียมตัวเก็บตัวฝึกซ้อมเพราะว่าในช่วงโควิดเราไม่ค่อยมีเวลาฝึกซ้อมแต่ยังไงก็เราจะพัฒนานักกีฬา ในการฝึกซ้อมถ้าอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่มีการเข้าร่วมการแข่งขันในช่วงถัดไปค่ะ